โอ้ครับดูวิธีการเก็บศพ ต้องกันอย่างดีเลยครับว่า เผื่อผู้เสียชีวิตอาจจะ มีการติดเชื้อครับ ใส่ชุด พี พี อี แล้วยังต้องใส่พลาสติกอีกชั้นหนึ่งครับ ตะกี้ทีมแรกที่เข้าไปเอาป้าพลาสติกไปห่อไว้ เขาได้ถอดถอดชุดทิ้งไปแล้วนี้เป็นอีกทีมนะครับ เนี่ย
เนี่ยชุดทีมทีมเนี่ยทีมป้องกันเลยมั้ง
ชุดทิ้งไว้ในในถุงพลาสติกนี่ครับ
ใกล้ได้เดี๋ยวไปห่อไปตรงท้ายนู้นได้เลย
อยากจะผมอยากจะเห็นหน้าว่า เป็นคนจรจัดที่มาเดินแถวเยาวราชหรอ โอ้โหหลายชั้นเลย สามชั้น ทุกชั้นมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ครับปลอดภัยก็อย่างนี้ ทุกชั้นจะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทั้งหมดสี่ชั้น ใช้แผ่นรองทั้งหมดสี่ชั้น
นี่ไงไปดูใกล้ๆตรงนี้ครับ
โอ้ใกล้มากไม่เอา
นั่นไง
เอาเราไม่คือเราเราเห็นพอแล้ว
ไม่ไงเห็นหน้านะโอ้ผอม
เออใช่ป่ะ
ไม่ใช่ผอม
คือเออ
ไปติดหน้ากากอยู่
ดูแล้วไม่ใช่คนที่ว่ามาเดินแถวเยาวราชครับ แต่อาจแต่อาจจะเดินอยู่แถวหมอมีเนี่ยครับ แต่ไม่ได้เดินแถวเยาวราชเพราะไม่เคยเห็นหน้าที่เยาวราช ปลอดภัยครับถือว่าเยาวราชปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ว่าที่แยกหมอมีอาจจะมาเดินแถวนี้